ตั้งกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะการก็จะทอดปลานิลนี่คือเดี๋ยวพ่อบ้านเขากลับมาก็ไปส่งหลานอยู่ค่ะ พ่อบ้านไปส่งหลานวัดไอโรงเรียนว่ายายการจะไม่ได้เข้าเลย เนาะทำครัวเสร็จนู่นแหละค่ะทำครัวทำอาหารให้พ่อบ้านเสร็จถึงจะได้เข้านะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ อันนี้การจะทอดปลานิล ทอดปลานิล เตาแก๊สใหญ่ก็หมดเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เติมก็อีกเมนูหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ยายการจะทำอะไรให้พ่อบ้านกินนี้เมนูจะทอดปลานิลนะคะนี่ปลานิลเตรียมไว้แล้วหมักไว้ตั้งแต่เมื่อ วานแล้วค่ะเข้าเนื้อแล้วเนาะขอบคุณสำหรับการสนับสนุน อืมเมนูอีกอันหนึ่งก็ ต้มหอยแมลงภู่ค่ะต้มหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็การวุ่นวายมากจริงๆเลยกับภารกิจงานบ้านงานเรือน ในครัวนะคะไม่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อเนาะ เพื่อนไลฟ์ตอนเช้าเพราะว่ายุ่งกับการไปส่งลูกส่งหลานทำกับข้าวแวะซื้อกับข้าวกับปลานี่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อีกเมนูหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ยายการจะทำอะไรให้พ่อบ้านเพื่อนที่นั่งไลฟ์สดเลย เพราะยายการวุ่นวายอยู่กับอาหารการกินค่ะ นี่แหละครอบครัวยายการก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเนาะ สวัสดีค่ะพบเจอกับช่องของการเขียวขาบนะคะอันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเมนูวันนี้มีอะไร กระดูกหมูค่ะนี่ของอยากของกิน เล็กๆน้อยๆมีข้าวโพด ของกินในก่อน มีสับปะรดการจะทอดปลานิล ทอดปลานิล เตาแก๊สใหญ่ก็หมดเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เติม อืมเมนูอีกอันหนึ่งก็ ต้มหอยแมลงภู่ค่ะต้มหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็นัดขัตฤกษ์เนี่ยยายการจะได้เข้าไปอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเวลาวันธรรมดาเนี่ยไปส่งลูกส่งหลานยายการจะไม่ได้เข้าห้องไลฟ์เพื่อนเลยนะคะบอกเลยการจะทอดปลานิล ทอดปลานิล เตาแก๊สใหญ่ก็หมดเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เติมเนาะพ่อบ้านก็ไปส่งนักเรียนเช้ามาใจวุ่นวายนะยายการไม่ได้เข้าห้องใครนะคะ ใครส่งใครมายายการก็ไม่ได้เข้าห้องขอโทษด้วยนะเนาะยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนเนาะพ่อบ้านก็ไปส่งนักเรียนเช้ามาใจวุ่นวายนะยายการไม่ได้เข้าห้องใครนะคะ ใครส่งใครมายายการก็ไม่ได้เข้าห้องขอโทษด้วยนะเนาะยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนไอเนาะ นี่คือเมนูที่ยายการจะต้องทำให้พ่อบ้านกินวันนี้ นี่ค่ะ นะคะ เช้ามานี่เพราะว่ายุ่งกับการไปส่งลูกส่งหลานทำกับข้าวแวะซื้อกับข้าวกับปลานี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เคยทอดทิ้งกันเนาะผู้สนับสนุนก็มีมากอยู่นะคะ ที่ให้การให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนดูแลคลิปกันและกันเนาะนี่เพราะว่ายุ่งกับการไปส่งลูกส่งหลานทำกับข้าวแวะซื้อกับข้าวกับปลานี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เนาะพ่อบ้านก็ไปส่งนักเรียนเช้ามาใจวุ่นวายนะยายการไม่ได้เข้าห้องใครนะคะ ใครส่งใครมายายการก็ไม่ได้เข้าห้อง ขอโทษด้วยนะเนาะยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเคยทอดทิ้งกันเนาะผู้สนับสนุนก็มีมากอยู่นะคะ ที่ให้การให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนดูแลคลิปกันและกันเนาะนี่ ตั้งเตา กระทะไฟฟ้า แก๊สอ่ะก็จะทอดนี่เหมือนเดิมนะคะ เคยทอดทิ้งกันเนาะผู้สนับสนุนก็มีมากอยู่นะคะ ที่ให้การให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนดูแลคลิปกันและกันเนาะนี่ สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของการเขียวขาบนะคะ อันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเมนูวันนี้มีอะไร กระดูกหมูค่ะ นัดขัตฤกษ์เนี่ยยายการจะได้เข้าไปอยู่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเวลาวันธรรมดาเนี่ยไปส่งลูกส่งหลานยายการจะไม่ได้เข้าห้องไลฟ์เพื่อนเลยนะคะ บอกเลยวัดไอเนาะ นี่คือเมนูที่ยายการจะต้องทำให้พ่อบ้านกินวันนี้ นี่ค่ะ นะคะ เช้ามานี่เนาะพ่อบ้านก็ไปส่งนักเรียนเช้ามาใจวุ่นวายนะยายการไม่ได้เข้าห้องใครนะคะ ใครส่งใครมายายการก็ไม่ได้เข้าห้อง ขอโทษด้วยนะเนาะยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนนี่จะไม่ว่างเข้าไปยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด ก็อีกเมนูหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ยายการจะทำอะไรให้พ่อบ้านกินตั้งกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะยายการก็จะทอดปลานิลนี่คือ เดี๋ยวพ่อบ้านเขากลับมาก็ไปส่งหลานอยู่ค่ะ พ่อบ้านไปส่งหลานวัดไอโรงเรียน ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเช้ามาทำอะไรภารกิจการก็นี่มี ปลานิลค่ะ จะทอดปลานิลเนาะ นี่ของอยากของกิน เล็กๆน้อยๆมีข้าวโพด ของกินไปก่อน มีสับปะรดวัดไอเนาะ นี่คือเมนูที่อาการจะต้องทำให้พ่อบ้านกินวันนี้ นี่ค่ะ นะคะ เช้ามานี่อืม อืมเมนูอีกอันหนึ่งก็ ต้มหอยแมลงภู่ค่ะต้มหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็กระดูกหมูจะทอดกระดูกหมูเนาะ ไปส่งลูกหลานจากโรงเรียนก็แวะตลาดซื้อกระดูกหมู นะคะแล้วก็จะมี ที่การวุ่นวายมากจริงๆเลยกับภารกิจงานบ้านงานเรือน ในครัวนะคะไม่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อเนาะ เพื่อนไลฟ์ตอนเช้า ตั้งเตา กระทะไฟฟ้า การจะทอดปลานิล ทอดปลานิล เตาแก๊สใหญ่ก็หมดเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เติมว่ายายการจะไม่ได้เข้าเลย เนาะทำครัวเสร็จนู่นแหละค่ะทำครัวทำอาหารให้พ่อบ้านเสร็จถึงจะได้เข้านะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ อัน สวัสดีค่ะพบเจอกับช่องของการเขียวขาบนะคะอันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเมนูวันนี้มีอะไร กระดูกหมูค่ะ อืมเมนูอีกอันหนึ่งก็ ต้มหอยแมลงภู่ค่ะต้มหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็นักขัตฤกษ์เนี่ยยายการจะได้เข้าไปอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเวลาวันธรรมดาเนี่ยไปส่งลูกส่งหลานยายการจะไม่ได้เข้าห้องไลฟ์เพื่อนเลยนะคะบอกเลยว่ายายการจะไม่ได้เข้าเลย เนาะทำครัวเสร็จนู่นแหละค่ะทำครัวทำอาหารให้พ่อบ้านเสร็จถึงจะได้เข้านะคะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ อันนี้เนาะพ่อบ้านก็ไปส่งนักเรียนเช้ามาใจวุ่นวายนะยายการไม่ได้เข้าห้องใครนะคะ ใครส่งใครมายายการก็ไม่ได้เข้าห้องขอโทษด้วยนะเนาะยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนตั้งกระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะยายการก็จะทอดปลานิลนี่คือเดี๋ยวพ่อบ้านเขากลับมาก็ไปส่งหลานอยู่ค่ะ พ่อบ้านไปส่งหลานวัดไอโรงเรียน อืมเมนูอีกอันหนึ่งก็ ต้มหอยแมลงภู่ค่ะต้มหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็นี้เมนูจะทอดปลานิลนะคะนี่ปลานิลเตรียมไว้แล้วหมักไว้ตั้งแต่เมื่อ วานแล้วค่ะเข้าเนื้อแล้วเนาะขอบคุณสำหรับการสนับสนุน เมนูเช้า ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะยายการก็มาพูดให้ฟังว่าเช้าก็ไม่ได้เข้าห้องไลฟ์ใครนี่ของอยากของกิน เล็กๆน้อยๆก็มีข้าวโพด ของกินไปก่อน มีสับปะรดที่การวุ่นวายมากจริงๆเลยกับภารกิจงานบ้านงานเรือน ในครัวนะคะไม่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อเนาะ เพื่อนไลฟ์ตอนเช้าการจะทอดปลานิล ทอดปลานิล เตาแก๊สใหญ่ก็หมดเนาะไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เติมเพราะว่ายุ่งกับการไปส่งลูกส่งหลานทำกับข้าวแวะซื้อกับข้าวกับปลานี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่การวุ่นวายมากจริงๆเลยกับภารกิจงานบ้านงานเรือน ในครัวนะคะ ไม่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อเนาะ เพื่อนไลฟ์ตอนเช้าเพราะว่ายุ่งกับการไปส่งลูกส่งหลานทำกับข้าวแวะซื้อกับข้าวกับปลานี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของการเขียวขาบนะคะ อันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเมนูวันนี้มีอะไร กระดูกหมูค่ะ เคยทอดทิ้งกันเนาะผู้สนับสนุนก็มีมากอยู่นะคะ ที่ให้การให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนดูแลคลิปกันและกันเนาะนี่นี่ของอยากของกิน เล็กๆน้อยๆมีข้าวโพด ของกินในก่อน มีสับปะรดที่การวุ่นวายมากจริงๆเลยกับภารกิจงานบ้านงานเรือน ในครัวนะคะ ไม่ได้ไปเข้าห้องไลฟ์เพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อเนาะ เพื่อนไลฟ์ตอนเช้า สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของการเขียวขาบนะคะ อันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเมนูวันนี้มีอะไร กระดูกหมูค่ะก็อีกเมนูหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ยายการจะทำอะไร